หนองจอกยางยนต์ สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ที่ร้านหนองจอกยางยนต์นะครับอยู่ ตรงข้ามกับโลตัส หนองจอกนะครับนี่ครับ แล้วก็เส้นถนนน่าจะเชื่อมสัมพันธ์ก็อยู่ก่อนจะถึงสี่แยก สี่แยกหนองจอกอ่ะสี่แยกใหญ่อ่ะ มาเส้นที่จะไป เส้น สุวินทวงศ์ นี่ครับวันนี้ก็ มาทำงานอยู่นี่ก่อนครับ แล้วก็เอารถมาเช็คด้วยครับ เอารถมาเช็ค จะเปลี่ยนแม็กใหม่หรือเปล่าดีเนาะ ลายไหนสวยครับ นี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้เปล่า ตัวนี้ก็สวย เวลก็สวยแต่ว่าเวลมันต้องอีกอย่างหนึ่งครับ แต่อีกลายหนึ่งไม่มีเวล แต่ตัวนี้สวยนะเนี่ย สีดำ ดำ เทา ถ้าเวลอย่างนี้ก็ มันยังไงไม่รู้อะ ชอบไหม ลายหรือว่าลายนี้ครับ ก็ เปลี่ยน ซีลแล้วก็ผ้าเบรก นี่ครับ เปลี่ยนซีลแล้วก็ผ้าเบรกหมดเกลี้ยงเอดเลดเลย รถใช้งานครับ ซีลมันรั่วด้วยก็เปลี่ยน แต่ฝั่งนี้ไม่รู้ว่า รั่วหรือเปล่า ฝั่งนี้ไม่รั่วครับ เปลี่ยนทีละข้างไม่เป็นไรครับวันนี้ก็จะเปลี่ยนแผ่นเบรกผ้าเบรกไปด้วยเลย เปลี่ยนผ้าเบรกไปด้วย
ทีเดียว
ทำอะไร
ของพี่อ่ะ
ทำไม
ไม่จะจีจานไหม
เจียที่ไหนอ่ะ
เจียนู่นแล้วร้านนะโนะ
ต้องเจียด้วยบอก
เจียอาบอกว่ามันสึกแล้ว
เจียจานเอง
เองจะใส่ตัวไหนเดี๋ยว จะใส่แบบถูก
แล้วไปเอาอยู่ไหนอ่ะ
ไม่ยากหรอก
จะเลือกลายอ่ะ สารกก่อน ซื้อผ้าเบรกยัง
เอียว
หลัง งานเข้าพอดีทำยังไงจอดเสร็จ
เอียว นี่เฉพาะราคาส่ง24,000ไทยที เนี่ยสปอร์ตสเปซเฉพาะราคาส่งนะ
มัน5 รูไง
มันหกลูกก็มีถ้าเอาสั่งได้ เนี่ย
โอ้
เฉพาะค่าส่งนะ ก็คงเจ๊แกะมันต้องรอยนี่รอลูกค้า ลูกค้าเอาสั่งให้
หน้า9หลัง9เหรอ
เฮ้ยไอ้นี่มันรุดเลย
ครับผม สวยครับ
เก้า
ฮะ
ใช่ไหมต้นเก้าจะไปใส่ ถ้าเก้า ขึ้นรถ